ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเท่านั้นที่ไม่ชอบเที่ยวประเทศเวียดนาม ชาวเวียดนามเองก็เริ่มไม่ชอบเที่ยวภายในประเทศของตนโดยเหตุผลบางอย่าง ล่าสุดหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวไทยกว่า สี่แสน คนในช่วงต้นปีเท่านั้น พร้อมกับต่อว่ารัฐบาลว่าทำไมไม่ดูประเทศไทยในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ณ ตอนนี้การท่องเที่ยวเวียดนามเริ่มสิ้นหวังไปแล้วนะครับผม
ห้องน้ำที่เวียดนามไม่สะอาดทุกคน <laughs> อันนี้ก็ต้องแบบ
เออเออต้องต้อง
เออต้องแบบยอมรับว่าคือห้องน้ำที่เวียดนามก็เป็น
เผื่อใจไว้หน่อยเออ
สิ่งที่หนูไม่ชอบหนูเป็นคนเวียดนามก็ไม่ชอบนะอืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขุสุขคนมาพบกับลาบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยสิบสอง และใน อี พี นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ชาวเวียดนาม ไม่พอใจที่ภาครัฐไม่ปรับปรุงด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม จนทุกวันนี้คนเวียดนามเองก็ยังไม่อยากท่องเที่ยวภายในประเทศแล้ว เลือกที่จะมาท่องเที่ยวไทยแทน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยนะครับนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคม มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมาเที่ยวประเทศไทยจำนวน สี่แสน กว่าคน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับที่หกของไทย และรวมถึงการคาดการณ์ว่าเมื่อถึงครึ่งปีอาจจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าคน ต่อไปนี้อาจจะพาไปดูมุมมองของชาวไทย และชาวเวียดนามต่อกับประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่นักท่องเที่ยวภายในประเทศและต่างประเทศไม่ชอบเที่ยวประเทศเวียดนาม เราไปดูกันแล้วมาสรุปกันอีกที ตอนท้ายๆจะมีมุมมองหรือว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ เราไปดูกัน
เออถ้าแปลกใจนะอย่างแรกคนคุยโทรศัพท์เสียงเปิดโฟนกันเนี่ยก็คุยกันดังเลยก็แบบเออคุยกันอย่างนี้เลยเหรอ
เปิด speaker ใช่ไหม
ใช่ใช่เปิด speaker แล้วบางทีก็เปิดเปิด
เออ
มิวสิกวิดีโอเลย
เออเออ
อย่างแรกก็คืออย่างสองก็ห้องน้ำที่สนามบินเลย อันนี้ก็ต้องพูดแบบเข้าไปปุ๊บทิชชู่แบบทิชชู่แบบเต็ม เต็มพื้นเลยมันก็แปลกไงร้านอาหารบางร้านนี่คุณคุณเข้าไปคุณจะเจอทิชชู่เต็มเต็มเต็มใต้เต็มใต้โต๊ะเลย
พูดถึงเรื่องห้องน้ำใช่ไหมแบบเพื่อนๆแบบมาทิวที่เวียดนามก็แบบบ่นว่าห้องน้ำที่เวียดนามไม่สะอาดทุกคน
ห้องน้ำ
<laughs> อันนี้ก็ต้องแบบ
เออเออต้องต้อง
เออต้องแบบยอมรับว่าคือห้องน้ำที่เวียดนามก็เป็น
เผื่อใจไว้หน่อยเออ
สิ่งที่หนูไม่ชอบหนูเป็นคนเวียดนามก็ไม่ชอบนะอืมอืมอืม
อืมอืมอืม ตม
เออเออเออโอเค
ตมนี่อืมเป็นประเทศแรกที่รู้สึกว่าไปแล้วแบบว่าไม่ยิ้ม welcome เลยมาเงี้ย ใช่ไหม เราคุยด้วยก็ไม่คุยแล้วก็จะทำหน้าแบบทำหน้าทำตาแบบว่าเฉยๆแล้วก็ เอออันนี้ฉันมาเที่ยวนะ <laughs> ฉันฉันตมจะทำหน้าตาแบบเข้มขรึงครับแต่งั้นก็เป็นกันทุกช่องน่าจะเป็นเป็น nature ของเขาแหละนะ
ทำหน้าตาแล้วก็แบบ
อืมอืม
อืม
เออแสดงว่าเหมือนไม่
อืม
welcome เราอ่ะเออ
เออ
เรื่องตอนเรื่องตมก็หนึ่งเรื่องที่แบบค่อนข้างรู้สึกแปลกแล้วพอแต่พอออกไปข้างนอกแล้วก็อย่างแรกเลยเนาะเสียงแตร
อืม จริง
เสียงแตรรถ อันนี้ของเวียดนามของจริงก็คือต้องเป็นเสียงแตรแป้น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 เต็มไปหมดเราก็เอ๊ะเสียงอะไรวะ
เช่นเวลามินไปห้องน้ำหรือว่าเวลามินเข้าร้านอาหารอะไรแบบนี้ก็ทุกคนจะตามคิวไปหมดเลยค่ะไม่มีใครจะดันกันอะไรแบบนี้มินก็รู้สึกมันอืมเรียบร้อยมากๆเลยค่ะก็คือมินรู้สึกว่าทุกคนอืมตามนิติที่ไม่มีใครบอกใครแต่เราก็รู้เองเราต้องทำแบบนี้ต้องตามคิวถ้าทุกคนมีโอกาสไปเที่ยวที่เวียดนามแล้วก็ อืมอาจจะเข้าใจได้นะคะเพราะว่าที่เวียดนามเรายังไม่มีนิสัยแบบอืมตามคิวอะไรแบบนี้ค่ะเอ่อเวลามินเข้าร้านคาเฟอะไรแบบนี้ที่เวียดนามนะคะเราต้องแบบเก็บของของเราไปถ่ายรูปไปไหนก็เอาของของเราไปหมดเลยแต่อยู่ที่ไทยเหมือนว่าปลอดไฟขึ้นค่ะเอ่อไปร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟก็ไม่ต้องเก็บของของเราขนาดนั้นค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับวิดีโอเกี่ยวกับมุมมองของชาวไทยและชาวเวียดนามที่มีต่อประเทศเวียดนามเท่าที่ดูก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับสิ่งที่เป็นปัญหาแรกเลยสำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามก็คือนะครับหนึ่งชาวเวียดนามไม่มีความเกรงอกเกรงใจเหมือนดังที่พี่คนไทยพูดนะครับในเครื่องบินนะครับจะเปิดสปีกเกอร์ดังๆเลยนะครับเวลาคุยโทรศัพท์ทั้งๆที่มีคนโดยสารจากหลายๆที่หลายๆประเทศจากประสบการณ์ตรงของแอดมินเองที่เดินทางไปเวียดนามนะครับในปี สองพันสิบแปด แอดมินได้เดินทางไปฮานอยโดยรถทัวร์นะครับปัญหาที่เจอก็คือคนที่นั่งเบาะหลังนะครับจะเอาเท้าขึ้นบนศีรษะเราเลยนะครับซึ่งสำหรับบางประเทศเช่นลาวไทยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆนะครับผมปัญหาที่สองอาจจะเป็นเรื่องของความไม่สะอาดไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอที่ชาวไทยให้การสัมภาษณ์ก็คือห้องน้ำสาธารณะนะครับห้องน้ำบางแห่งไม่มีฝากั้นแม้แต่ชาวเวียดนามที่ทำงานที่ไทยเองก็ไม่ชอบนักท่องเที่ยวจะเหลือเหรอนะครับปัญหาที่สามจะเป็นเรื่องของการบริการไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินหรือสถานีรถเมล์คำว่าบริการแทบจะไม่มีให้เห็นภาพที่จำได้ตอนที่ไปเวียดนามก็คือการแย่งลูกค้านะครับคนหนึ่งดึงแขนของเรานะครับอีกคนหิ้วกระเป๋าหนีเห็นแล้วก็ไม่โอเคกับสถานการณ์แบบนี้นะครับปัญหาที่สี่อาจจะเป็นเรื่องของการจราจรบางคนอาจจะไม่มองว่าเป็นปัญหาแต่บาสำหรับบางคนนะครับแทบจะไม่กล้าไปไหนเลยนะครับเพราะกลัวรถจักรยานเสียงแตรก็ดังมากๆบอกเลยว่าไม่ชินอย่างแรงนะครับปัญหาที่ห้าที่สามารถสรุปได้คือ การลัดคิวนะครับเรื่องนี้ชาวต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆคนภายในประเทศต้องเป็นแบบอย่างให้กับนักท่องเที่ยวแอดเคยไปอเมริกานะครับรัฐแคลิฟอร์เนียเจ้าถิ่นจะให้เกียรติเราเสมอเวลาที่เราขึ้นรถสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่ารถเมล์เพราะว่าเราเป็นแขกยิ่งเขาเห็นว่าเราเป็นคนอาเซียนนะครับเขาก็ยิ่งให้เกียรติเราเป็นคนที่ขึ้นรถก่อนนะครับปัญหาที่หกที่สามารถสรุปได้ก็คือความไม่ปลอดภัยคุณจะไม่สามารถวางของไว้ตามอำเภอใจได้เลยนะครับไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะครับจะเดินไปไหนก็ต้องเอาของติดตัวไปด้วยไม่งั้นหายแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แอดมองว่าเป็นปัญหาที่ทำให้แม้แต่ชาวเวียดนามก็ยังไม่อยากเที่ยวภายในประเทศก็คือค่าครองชีพที่สูงขึ้นเพราะถ้าไปเที่ยวอย่างดาลัดดานังหรือว่าโฮจิมินห์นะครับมีค่าใช้จ่ายเท่ากับการไปเที่ยวไทยเลยทีเดียวนะครับดังนั้นชาวเวียดนามถึงเลือกที่จะไปเที่ยวต่างประเทศอย่างประเทศไทยดีกว่าเที่ยวภายในประเทศนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของแอดมินที่สรุปจากเนื้อหาของวิดีโอต่อไปนี้จะพาไปดูมุมมองของชาวเวียดนามกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรต้องบอกก่อนว่าคอมเมนต์นี้นะครับแอดเอามาจากช่องของชาวเวียดนามคนหนึ่งที่มาเที่ยวไทยที่ใช้ชื่อว่า Sunny Channel นะครับเราไปเริ่มจากมุมมองแรกกันเลยนะครับชาวเวียดนามคนนี้ให้มุมมองว่าขอบคุณซันนี่ที่ทำคลิปให้ชาวเวียดนามได้รู้ว่าทำไมการท่องเที่ยวไทยถึงพัฒนาได้ขนาดนี้อาจจะเพราะหนึ่งนะครับเรื่องราคาสองก็คือพิธีการศุลกากรของสนามบินสามคือความปลอดภัยสุขภาพและความสะอาดนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็อยากกลับมาอีกครั้งนะครับอันนี้จริงที่สุดนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่สองจากชาวเวียดนามคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าดูการท่องเที่ยวไทยน่าทึ่งมากตั้งแต่อาหารมารยาทท้องถนนต่างจากเวียดนามอย่างสิ้นเชิงอาหารไทยกินแล้วไม่กลัวปวดท้องหรือหรือท้องเสียอุ่นใจมากตอนอยู่เวียดนามผมกลัวมากนะครับเสียดายเงินนะครับเพราะว่ามีของปลอมเยอะนะครับผมเรามาต่อด้วยมุมมองที่สามจากชาวเวียดนามคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าขอบคุณซันนี่การได้เห็นวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและขนบธรรมเนียมของคนไทยมันวิเศษมากเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของรัฐบาลไทยมากว่า ยี่สิบ ปีตามเศรษฐกิจมวลรวมประชาชาติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนต่อปีมาเที่ยวประเทศไทยฉันคิดว่าในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในเวียดนามควรได้รับการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงบางพื้นที่เพื่อให้ทันกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่สี่จากชาวเวียดนามคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าเที่ยวในประเทศไทยไม่กลัวโจรเหมือนเวียดนามคนไม่มีประสบการณ์เที่ยวเวียดนามมีความกังวลในทุกด้านนะครับเที่ยวเวียดนามไม่สนุกสักอย่างเรามาต่อด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวเวียดนามคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าวิธีที่พวกเขาติดป้ายเตือนการล้วงกระเป๋าแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อผู้มาเยือนทุกสังคมมีองค์ประกอบที่ดีและไม่ดีเสมอดังนั้นไม่ต้องปกปิดหรือกลัวเสียหน้าดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวไทยมีความซื่อสัตย์พูดถึงการท่องเที่ยวเวียดนามควรศึกษาจากไทยให้มากนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่หกจากชาวเวียดนามคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าคนไทยใส่ใจเรื่องความปลอดภัยเป็นมิตรกับชาวต่างชาติให้ความช่วยเหลือเมื่อชาวต่างชาติต้องการยิ้มแย้ม นี้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับจริงที่สุดนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่เจ็ดจากชาวเวียดนามคนนี้เขาให้มุมมองว่าทำไมคนจีนไม่ไปเที่ยวเวียดนามถ้าไม่กระตือรือร้นหรือซื่อสัตย์ไม่ทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะแล้วก็ไม่มีอาหารแบบไทยที่ทั้งอร่อยและถูกหลักอนามัยเวียดนามควรปรับปรุงและดัดแปลงรถแตรนะครับที่ปราศจากการจราจรที่ซีวิไลกฎระเบียบไม่ปลอดภัยดังนั้นเวียดนามควรเรียนรู้สิ่งดีๆของประเทศอื่นๆไม่ใช่อิจฉาริษยานะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่แปดจากชาวเวียดนามคนนี้เขาให้มุมมองว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยรวดเร็วมากหลังโควิดเป็นเพราะรัฐบาลชี้นำผู้คนสู่แนวทางที่ถูกต้องในธุรกิจท่องเที่ยวการลงโทษอย่างเข้มงวดสำหรับผู้ที่กระทำผิดรู้วิธีดึงดูดเงินของผู้คนโดยวิธีที่ชาญฉลาดมากกว่าธุรกิจที่โลภธุรกิจที่ละโมบนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่เก้าจากชาวเวียดนามคนนี้เขาให้มุมมองว่าเที่ยวเวียดนามกลัวอาหารที่สุดถ้าแพงคุณภาพดีก็คุ้มนี้แพงแต่อาหารมีคุณภาพแย่และไม่ถูกหลักอนามัยพวกเขาปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวเหมือนแค่ที่มาเพียงครั้งเดียวดังนั้นพวกเขาจึงกระตือรือร้นคนเวียดนามที่เดินทางในประเทศไม่ต้องการกลับมาเป็นครั้งที่สองนับภาษาอะไรกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมอันนี้ก็น่าคิดที่สุดนะครับขนาดคนอยู่ในประเทศก็ยังไม่อยากท่องเที่ยวและถ้าเป็นชาติอื่นเขาจะอยากมาท่องเที่ยวหรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับเรามาท้ายโดยมุมมองสุดท้ายคือมุมมองที่สิบจากชาวเวียดนามคนนี้เขาให้มุมมองว่าประเทศไทยกำลังไปได้สวยแต่เวียดนามกลับตัดขาดและไม่ได้ทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้นวันนี้ตลาดและศูนย์การค้าว่างเปล่ารอนักท่องเที่ยวกลับมาแต่ดูเหมือนจะสิ้นหวังนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติและมุมมองของแอดมินนะครับผมส่วนพี่ๆน้องๆทางบ้านมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้นะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยและประเทศเวียดนามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยและใน อี พี นี้ถ้าแอดมินนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากการขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับขอบคุณครับ